ทดสอบนี่ในระยะมันสัก หน้ามันสักสองร้อยเมตรนะครับ เลนส์เขาจะเห็นไหมเลนส์เขาจะใสนะครับแล้วก็คม นะครับ ตัวนี้เราปรับซูมแค่สามเท่านะท่านสมาชิกนะครับ สามารถปรับซูมได้มากกว่านี้นะถึงเก้าเท่านะครับ นะครับใสไหมครับคมใสนะครับ เป็นกล้องสายล่านะตัวนี้นะฮะ นู่นนะครับ เห็นไหมไกลๆนะครับ นู่นนะครับนู่น เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านสมาชิกร้าน เก้าสิบเก้า แคมปิ้งนะครับ วันนี้ทางร้านก็จะมารีวิวนะครับเป็นกล้องของ อ่า ปีเวอร์ชันปี สองพันสี่ นะครับเป็นกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดของ Discovery นะครับเป็นกล้องสายล่านะครับนะฮะ เป็นตัวอัตราขยายก็ สามถึงสี่สิบ เท่านะครับ ขนาดหน้าเลนส์สี่สิบ มิลท่อ ยี่สิบห้า มิลเป็นตัวปรับในนะครับ ตัวนี้ปรับในนะครับ ตัวนี้ปรับเลนตา ครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับ ปรับเลนสายตานะครับเป็นเลนปรับ สำหรับสมาชิกที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นสายยาวสายตายาวนะฮะ เป็นเลนปรับสายตานะครับแต่ถ้าเป็นสายตาปกติไม่ต้องปรับใช้งานนะครับ เนี่ยนะครับ ส่วนเลนส์เขาใสนะ เป็นเลนส์เวอร์ชั่นใหม่ของปีนี้นะนะครับ เนี่ยเลนส์ก็จะคม ตัวมีตัวเลขที่เส้นเล็งนะครับตัวนี้นะครับ สำหรับชุดของแถมก็จะมีผ้านะครับนะผ้า คู่มือ ฝาเปิดปิดหน้าหลังหนึ่งคู่นะครับ เนี่ยมีขาแข็งแรงหนึ่งคู่นะครับ เนี่ยแถมให้สิบเอ็ดมิลยี่สิบมิลนะครับ แกล้งมาทางร้านจัดให้นะครับ แล้วก็ ระดับน้ำตั้งกล้องหนึ่งตัวนะครับนะครับของแถมนะครับ แล้วก็ ไฟฉายส่องสัตว์หนึ่งชุดนะครับ พร้อมไฟฉายตัวนี้มีฐานชาร์จพร้อมแท่นชาร์จนะครับเนี่ย เป็นไฟฉายส่องสัตว์หนึ่งชุดนะครับ แถมให้นะฮะนะครับ สำหรับขนาดของเขานะครับตัวนี้นะฮะขนาดเขาเนี่ย ตัวกล้องนี้นะฮะ ตัวกล้อง นะฮะ น้ำหนักอยู่ที่สามร้อยห้าสิบกรัม ความยาวของตัวกล้องอยู่ที่นะฮะ สามร้อยเจ็ด สามร้อยเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ ความยาวนะครับ สำหรับเงื่อนไขการรับประกันนะครับท่านสมาชิกนะครับนะฮะ กล้องของแบรนด์ Discovery นะฮะ ถ้ามีปัญหาภายในหนึ่งเดือนนะครับ ทางร้านก็เปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับนะครับ แต่ถ้าสินค้านะครับไม่ตรงปกนะครับ นะ ทางทางร้านก็ยินดีรับคืนภายในเจ็ดวันนะครับนะฮะ แต่ว่าสินค้าต้องกลับมาในสภาพเดิมๆนะครับนะครับ สำหรับราคาเขานะครับนะฮะ กล้อง Discovery นะฮะ สามเก้าสี่สิบนะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับนะครับ สำหรับถ้าตัวนี้นะโอนเงินก่อนส่งฟรีนะครับเก็บปลายทางก็เพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับ นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะฮะฝากกดติดตามนะครับ กดลูกกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ ทางร้านเราก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ย มาลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ